สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาดูหน้างานที่อำเภอปราสาทครับนี่ คลิปที่แล้วเราอยู่อำเภอกาบเชิง ตรงนี้ทำวงเวียนครับ งานกัดวงเวียน เราลงดินไว้ก่อนครับ ก็ยังอยู่กับเจ้า Cat สามศูนย์ จี ซี Next Gen ครับ นี่หกล้อดำวิ่งลงดินให้ รถร่วมครับ ซีดีห้าร้อยอ้อ เส้นนี้งานเราได้ห้ากิโลครับเส้นนี้ เส้นกาบเชิงคลิปที่แล้วสองกิโล เส้นนี้ห้ากิโล ไป เจ้า Cat สามสองศูนย์ จี ซี Next Gen อ้าวคันนู้นทำไมวิ่งไปนู่น อ้าว อันนู้นไม่รถตื่นเนาะ อ๋อคันกี้ <laughs> ทำงานกัดรีไซเคิลบัส
โมได้
โมเวอร์เฟล
วัวตรา
แล้วความยาวเนี่ยบาทปรำกโหลเดอตรงเมื่อสนี่
วัวเส้นนี้ อ๋อ วัวคำ
บาท
อ๋อ
น้อง
ที่เริ่มไปตาเริ่มไปอ่ะกมอนึงเนาะผม ในฮันใช้เธอมันอ่ะ อะไรขยายผมจะมันคำหนักใจไปนะแม่เนี่ย
ก กม กมสวัสดีวะฟิล์มเซลวัดจำบาน
พอท่านในใช้เธอมันมันคำนำมานองได้นี่แต่เป็นหมู
น่าจะ
เริ่มเริ่มเริ่มไปคือบุญรถมันเบิกหมู
กม โอ้มาต่อด้วยเจ้าไฮเทคครับนี่เจ้าไฮเทค สีอะไรนี่ สีม่วง เออ ถังน้ำมันเลเลยครับ นี่ ครับดูสติ๊กเกอร์ตรงนั้นครับ เออ ก็เข้าไปดู ไปดูจุดเริ่มต้นแล้วก็จะไป สิ้นสุดครับนี่ นี่ครับลงดินก่อน หน้างานตรงนี้รถเยอะมากครับก็จะว้าวุ่นหน่อยครับ หลังจากเดอร์ก็จะไปดูจุดสิ้นสุดครับก็ คลิปนี้ หลังจากเดอร์ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ